ครับผมก็ขอบคุณทาง Plantnery มาก ๆ นะครับผมที่ได้มอบโอกาสให้เรา PROXIE นะครับผมได้เป็นตัวแทนแล้วกันนะครับผมของวัยรุ่นนะครับผมได้แบบว่าส่งเสริมแล้วก็แนะนำผลิตภัณฑ์ Plantnery ให้เป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้นครับผมเรา PROXIE เองก็ดีใจแล้วก็จะทำงานนี้ให้เต็มที่ครับ
คิดว่าแบบว่าความน่าใสของเราถูกใจอะไรถึงได้ได้มาคะ
เอ่อจริง ๆ แล้วผมว่ามันน่าจะเป็นในในเรื่องของความเป็น PROXIE มากกว่าครับผมอาจจะเป็นความแบบขี้เล่นซนๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็อาจจะมีวายที่แบบน่าจะดูแบบว่าสามารถตรงตรงคอนเซปต์ของ Plantnery อะไรอย่างเงี้ยครับผมเลยคิดว่าเขาน่าจะมองเห็นบางจุดอะไรบางอย่างในตัวพวกเราครับผม
อย่างวงเราดูแลตัวเองยังไงคะส่วนใหญ่เพราะใช้หน้าตาตลอดเลย
อ่ะแนะนำเลยน้องนนท์
ครับจริงๆพวกเรา PROXIE ก็หลังจากซ้อมเสร็จกลับบ้านหรือทำงานเสร็จเราก็จะรีบพยายามรีบเช็ดหน้าครับใช้ micellar เช็ดหน้าทำความสะอาดออกแล้วก็พยายามพักผ่อนให้ได้เต็มที่ที่สุดครับแล้วก็เลือกทานอาหารที่มันส่งส่งผลดีๆต่อสุขภาพของพวกเราครับ
แต่เห็นว่าหนุ่มๆก็เป็นแฟนคลับ Plantnery อยู่แล้วใช้อยู่แล้ว เป็นไงบ้างคะผลิตภัณฑ์ดีมากเลย
คือส่วนตัวอย่างผมผมรู้สึกว่าดีมากๆนะครับผมเพราะว่าหลังจากเวลาที่เราทำงานเสร็จอะไรเงี้ยอย่างผมเนี่ยครับผมจะใช้เป็นสูตรของเกี่ยวกับเป็นสูตรสิวครับผมเป็นตัวสีเขียว micellar สีเขียวผมรู้สึกว่าเราใช้เวลาในการเช็ดนะครับผมไม่ไม่นานเลยและที่สำคัญคือมันเหมือนเราไม่ต้องปาดเพื่อให้ผิวหน้าเราแบบระคายเคืองหรือกระทบกระเทือนเลยครับผมรู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือหลุด makeup ออกง่ายมากๆ แล้วพอเรามีเวลาแบบว่าในการเช็ดหน้าเร็วขึ้น แล้วก็มีเวลาแบบว่าในการบำรุงครีมต่างๆ หรือว่าทาเซรั่มบำรุงก่อนนอนได้ไวขึ้นเราก็มีเวลาให้เราเนี่ยสามารถหลับพักผ่อนได้เพิ่มมากขึ้นด้วยครับผม
แล้ววันนี้ได้มาร่วมกิจกรรมกับแฟนๆด้วยเป็นไงคะ กองแฟน แน่นมาก
แล้วผมก็รู้สึกดีใจมากๆครับผมว่า พวกเราคิดถึง USER มากๆเลยครับ
จริงจริงครับจริงจริง
จริงครับเหมือนเราไม่เจอกันนานเลยครับ
ใช่ไม่เจอกันนานมากครับ แล้วก็ดีใจทุกครั้งที่ได้เจอครับผมว่าทุกครั้งแล้ว USER ก็มาให้กำลังใจตลอดเลย อะไรนะครับ
ไม่เจอแฟนคลับนานขนาดนั้นเลยเหรอ
เออจริง ๆ ก็สำหรับเราก็
จริงๆนับ
สำหรับเรา
สอง
หนึ่งถึงสองหนึ่งถึงสองวันก็นานแล้ว
น้อยลงครับน้อยลง
จริง ๆครับ
ครับผม
โอ้คิดถึง USER
ใช่ครับ
ฉะนั้นก็ลูกค้ายังจ้างได้ทุกวันนะครับ ยังมีวันว่างอยู่ครับ
อันอันอันนี้คือโฆษณาแบบ
ครับ
อ่ะฝาก แนะนำผลิตภัณฑ์ของเราให้แฟนๆหน่อย
ได้อ่ะ
ได้ครับผมก็สำหรับ Plantnery นะครับ Micellar นะครับมีทั้งหมด สาม สูตรด้วยกัน สาม สูตร สาม สีนะครับผมก็คือเลือกใช้ได้เหมาะกับตามสภาพผิวของแต่ละคนนะครับผมสีเขียวเนี่ยจะช่วยเรื่องสิวครับผมสีชมพูเนี่ยสำหรับคนผิวบอบแบบบอบบางแพ้ง่าย ส่วนสีส้มเนี่ยจะช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสครับ
ครับผม
รวมไปถึงเรามีอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งอะไรคืออะไรนะครับพี่กัน
เรายังมีเซรั่มนะครับผมเป็นสอง สองอ่าสองสีด้วยกันนะครับ ซึ่งสีแดงเนี่ยจะเหมาะกับคนที่ต้องการให้ผิวแบบมีความใส brightening แบบว่าบำรุง
Brightening อ่ะ brightening
bright ก่อนนอน แต่ว่าใครรู้สึกว่าแบบช่วงนี้เราแบบน้องสิวชอบถามหาบ่อยจังเลยริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยผม
ซึ่งจริงๆพวกเราเป็นบ่อยนะ แบบสิวอีเวนต์เราจะมาสิวอีเวนต์คือ
อ่าจริงครับ ใช่ฉะนั้นเนี่ย
ร้อยวันพันปีเนี่ยไม่ขึ้น แต่จะมาขึ้นก่อนที่จะมีงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงครับ ฉะนั้นหลังจบงานเนี่ยพอเราเช็ดหน้าสะอาดเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมบำรุงด้วยตัวเซรั่มนะครับผมสูตรสีเขียวจะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการควบคุมเกี่ยวกับเรื่องสิวหรือว่าควบคุมความมันสำหรับผิวแพ้ง่ายครับผม
ถูกครับ
ก็แนะนำเป็นสองอันนี้เลยครับ
อ่ะ ขอถามถึงเมื่อกี้โฆษณาไปเยอะมากคอนเสิร์ตเป็นไงบ้างคะ เปิดตัว
อ่ะน้องวิกดีกว่าคอนเสิร์ตเป็นไงบ้างน้องชาย
คอนเสิร์ตก็ตื่นเต้นมากๆครับ แล้วก็เออ ก็ เราก็เตรียมตัวอยู่ครับ ก็ ไม่รู้เหมือนกันครับก็
วิกวิกยังตื่นเต้นแทนเลยครับทุกคน
ตื่นตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก
ผม ผมเองก็ตื่นเต้นมากๆครับก็หวังว่าทุกคนจะได้แหละรอติดตามแล้วก็แบบดูคอนเสิร์ตได้ทุกคนครับ
เตรียมมาเตรียมมานานแค่ไหนคะกับคอนเสิร์ตครั้งที่สอง
คือจริงๆเราก็มี plan กันมาสักพักหนึ่งแล้วครับผมว่าเราอยากจะทำคอนเสิร์ตสองจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าเราก็ได้เช็คอะไรหลาย ๆ อย่างครับผมในเรื่องรายละเอียดต่างๆ ในเรื่องของวันเวลาสถานที่หรือว่าแม้กระทั่งแบบ เวลาจองบัตรหรืออะไรใดๆเพราะเรารู้สึกว่าอยากให้ทุกอย่างอะครับออกมาดีที่สุดเพราะว่าอยากให้แฟนๆแบบทุกคนแบบสามารถมาดูพวกเรากันได้แบบครบจริงๆเพราะว่าอย่างรอบที่แล้วเราก็มีโอกาสได้จัดที่ธันเดอร์โดมเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราได้รับ feedback ดีมากๆครับแล้วก็เหมือนแฟนๆก็เรียกร้องว่าอยากจะมีคอนเสิร์ตอีกซึ่งเรา PROXIE เองเนี่ยก็ happy อยู่แล้วครับกับการมีคอนเสิร์ตซึ่งรอบนี้เราก็เลยพยายามจะทำให้สเกลคอนเสิร์ตเนี่ยใหญ่ขึ้น ซึ่งรอบนี้เราก็เลยมีโอกาสนะครับได้ได้ใช้ที่ Impact Arena ซึ่งก็หวังว่ารอบนี้เนี่ยแฟนๆจะได้เจอพวกเรา PROXIE กันแบบได้ครบจริง ๆ แล้วก็แบบว่าได้มาเจอพวกเรากันแบบใกล้ชิด แล้วก็ได้มาสนุกกันเหมือนคอนที่แล้วแล้วบอกเลยว่าคอนนี้น่าจะมีอะไรที่พิเศษ แล้วก็จัดหนักจัดเต็มกว่าคอนที่แล้วแน่นอนครับ
เหมือนสานฝันทั้งเราและแฟนคลับเลยใช่ไหมกับการจัดที่ Impact อะไรเงี้ย
อ่ะขอขออีกทีนะครับ
สานฝันเราทั้งเราแล้วก็แฟนคลับเพราะว่าจัดที่ Impact เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
รู้สึกรู้สึกดีใจมากครับผมรู้สึกว่ามันเป็นความฝันของเรา PROXIE ที่อยากจะจัดคอนเสิร์ตในที่ที่ใหญ่และใหญ่
ใช่ครับ
เรื่อยๆ
ใช่ครับ
รู้สึก
ตอนที่เรารู้ว่าสเกลครั้งเนี้ยมันคือ Impact Arena มันถือเป็นสถานที่จัดคอนเสิร์ตที่เออใหญ่มากอะไรเงี้ยเออความรู้สึกมันเป็นยังไง
ความรู้สึกแน่นอนครับผมก็ตื่นเต้นมากๆครับผมแล้วก็รู้สึกแอบกดดันด้วยเล็กน้อยเพราะว่ามันก็เป็นสเกลที่ใหญ่มากๆครับแล้วเราเราเองเนี่ยก็คิดว่าน่าจะพยายามตั้งใจทำให้ครับเพื่อให้ได้งานออกมาที่แบบสนุกแล้วก็ทุกคน
ใช่ครับ
enjoy ได้ครับ
โจทย์ของโชว์มันต้องยากขึ้นค่ะเพราะว่ามันเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งที่สอง
ถามว่ายากขึ้นไหมมันแน่นอนแหละครับผมพอสเกลมันใหญ่ขึ้นแน่นอนมันมีความยากอะไรหลายๆอย่างที่ท้าทายเรามากขึ้นครับเพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวให้ดีครับ PROXIE งานหนักแน่
เขาบอกว่าเขาไม่สามารถ spoil ได้
อ่ะยังไงน้องชาย
ผม spoil ผม spoil ไปเยอะครับ
ก่อนก่อน spoil พูดดังๆอะไรดังๆ
คือผม spoil ไปเยอะมากครับก่อนก่อนหน้านี้ครับ แล้วก็ก็อยากให้ติดตามครับแบบ official อะไรอย่างเงี้ยก็จะทยอยปล่อย hint ออกมา แต่ก่อนจะไปคอนเสิร์ตเราต้องมีเพลง
ไอ้
อ่า
เพลงสำหรับคอนเสิร์ตเหรอครับน้องชาย
เพลง Comeback
อ๋อเพลงกลับมา
ไม่แต่
ชื่อเพลง Comeback
แต่แต่แต่พวกนี้มันก็ก็มีอยู่แล้วไงแต่แค่เมื่อไหร่
อ่าจะเป็นในส่วนของเมื่อไหร่
แต่อันนี้เนี่ยวิกเตอร์ไอ้ไอ้อันนี้ก็รู้
แล้วก่อนรู้เหรออุ้ยก่อนรู้ก่อนรู้อะไรอ่ะ
รู้ว่า comeback มาเมื่อไหร่
รู้เรื่องเพลงใช่ป่ะ
อ่ะอ่ะก่อนรู้เขาบอกว่าก่อนรู้
ครับ มันก็เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่อลังการครับ เพราะว่าหลังจากที่พวกเรา PROXIE เนี่ยหกคนใช่ไหมครับ เราเหมือนได้แตกออกไปทำ solo project
ครับผม
พอเราแตกออกไปปุ๊บเราได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ในแต่ของแต่ละคนใช่ไหม
เป็นแม่น้ำหกสาย
แล้วเราเป็นแม่น้ำหกสายแล้วแม่น้ำหกสายมันได้น้ำเพิ่มเติมมาจากเขาเรียกว่าแบบคลองบึงอะไร
อ่าจากไหนมาเติมแร่ธาตุ
มาเติมใช่ป่ะ แล้วบางทีแล้วอ่ะมันจะไปรวมกันที่ทะเล
ใช่
แล้ว comeback มันคือทะเล
อ่า ซึ่งมันกว้างใหญ่มากๆ มันอาจจะเป็นอะไรก็ได้
แล้วทะเล มหาสมุทรคือคอนเสิร์ต
อ่า
อ่า
ซึ่งที่มี
จบที่นอกโลกครับ
อ๋อคือไปอวกาศเลย
เพราะว่าไม่เพราะว่าเดิมทีแล้วเราอยู่อวกาศอยู่แล้วครับ อย่างที่ทุกคนรู้ Between the Stars ของพวกเราใช่ไหมครับ ปลายทางหินที่เราวางต่อไปครับเพราะเราอยู่ในอวกาศถูกไหม
คือจะมีใครห้ามกันบ้างอันนี้ อันนี้ใครจะห้ามกันบ้าง
ไม่ไม่แต่เมื่อกี้ที่คิมพูดคิมพูดถูกแล้วครับ อย่างที่บอกคือทุกคนคนที่ได้มางานเอ่อ
ใช่
Between the Stars ของพวกเราที่เป็น fan meet ครบรอบอะครับอยากจะบอกว่าอย่าลืมนำสมุดเล่มนั้นมาด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะได้เอาสมุดเล่มนั้นเนี่ยมาอ่าสแตมป์ประทับนะครับผมว่าเราได้มาถึง
จริงครับ
Destination Concert Final Fantasy ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราแอบ spoil ไว้นานแล้วล่ะ เอาจริงๆอ่ะ
ใช
จริงๆเราแอบทิ้
จริงๆ
่
ง hint ไว้ครับผมให้ทุกคนได้เดาว่าเอ๊ะจุดสุดท้ายที่เราต้องไปแปมอ่าสแตมป์ที่ไหนนะซึ่งจริงๆแล้วคือสแตมป์ที่
แล้วอ่ะใช่ครับ
The Final Fantasy Concert สองของพวกเรานั่นเองครับผม
เพราะว่าใน ใช้ชื่อคอนเสิร์ตว่า The Final
คือจริงๆแล้ว The Final ที่เนี่ยครับผมหลายคนอาจจะตีความได้หลายแบบครับผม แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นเอ่อ The Final ที่เนี่ยอาจจะเป็นบทสรุปหรือเปล่าของภาคใดภาคหนึ่งเพื่อที่จะเริ่มใหม่หรือเปล่าอะไรครับใช่ครับ
เอ่อ
อ่ะ
มีใครอยากเสริมไหมครับ
แล้วแล้วคือบทสรุปไหมอ่ะ
จริง
บทสรุปไหม
บทสรุปไม่ได้แปลว่าบท
ต้อง
ไม่จบไม่ได้ว่าไม่ไม่ได้แปลว่าจบครับ
จบครับ เราเราเราเห็นมันว่ามันเป็นการที่เราขมวดสิ่งทุกอย่างที่เราทำมาทั้งหมด เพื่อที่จะไปเริ่ม chapter ใหม่ที่มันน่าสนใจมากขึ้น แล้วก็มีอะไรที่มันหลากหลายและน่าติดตามมากขึ้นครับ
พวกเรายังรักกันอยู่ครับหกคนครับ
ฉะนั้นไม่อยากให้ ใช่ใช่ไม่อยากให้
ไม่
คิดมาก
ส่วน
<laughs> พวกเราอยู่ด้วยกันหกคนครับ
คิดมากใช่ครับ ยังอยู่ครับยังอยู่
ยังรักกันอยู่ครับ
ส่วนผมคิด
เส้นทางของ PROXIE ยังมีแบบยาวไกลอีกเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ฮะ ใช่ใช่ส่วนส่วนผมคิดอีกหนึ่ง
อ่า
way ครับ
มีอะไรดีครับ
ที่การที่เราตั้ง Final เนี่ย เพราะว่าเราอาจจะเป็นการเชิง marketing เล็กๆครับผมว่าทุกคนมาอุดหนุนดูพวกเราด้วยนะครับผม
<laughs> Final แล้วครับ
จริงๆเราเราแกล้งครับเราแกล้งครับ
อย่างครั้งที่แล้วเนอะเอ่อที่ธันเดอร์โดมเรามี stage พิเศษของแบบแต่ละคนเลยอะไรเงี้ยเออครั้งนี้จะเป็นยังไงบ้าง
ครับ โห ครั้งนี้นี่ระนาวเลยครับพูดได้แค่นี้เลยครับ แบบเดี๋ยวมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีเยอะมากครับ รอบนี้ต้องรอดูเลยฮะ
ฮะคืออะไรนะ
ไม่ไม่รู้ครับผมทิ้งไว้แค่นี้ครับผมหนีแล้วผมหนี
ฮะ คืออะไรนะ
แน่นอนมันต้องยิ่งใหญ่จัด
แล้ว
มันต้องยิ่งใหญ่
เต็ม
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
มันต้องสนุก มันต้องสนุก มันสนุกแน่นอน
พอแบบพอแบบอิมแพคใหญ่มากนี่กลัวจะแบบว่าเข้าถึงแฟนคลับแบบยากไหมกลัวจะไกลแบบไกลไปหรือเปล่า
ก็เดี๋ยวเราก็จะมีแบบเดินลงไป
มีสลิงเนาะ
ห้อย
แหละมั้ง
สลิง
สลิง
มี
ห้อย
ให้สลิง
สลิง
สลิง
ไปหาเป็นคนๆเลยอย่างเงี้ย
มีอะไรอย่างเงี้ย
เราก็จะเดินเต้นไปด้วยแล้วก็เดินไปด้วยแล้วก็จะให้แบบทุกคน แล้วก็ใช่ครับอาจจะแบบนั่งอยู่ข้างๆด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
มีมีใช่ไหม ที่วิกเตอร์มีมีใช่ไหมลูก
เฮ้ย
ก็
เออ
คือเรื่องนี้เรื่องนี้อาจจะยังไม่ได้ตีความ
ก็
confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอาจจะต้องรอประกาศอีกรอบนะครับ
ก็ก็ ครับผมทุกอันนี้ผมเดาเอาครับ
อ๋อ
แต่อิ่มอิ่มใจทุกราคาแน่นอนเราจะ
ใช่ครับ
จริงครับจริงครับ
ตั้งใจทำโชว์ให้ให้ทุกๆคนแบบ happy มากที่สุด
ใช่ก็หวังว่าจะได้แบบ
ได้หวังว่าจะโซเอาเนาะ
ใช่ครับ
บัตรจะขายวันที่สิบสี่
อยากให้ทุกคนมาเยอะๆครับ
สิบสี่กันยายนครับ
กันยายนครับ
เดือนหน้าแล้วเนาะ
ใช่
หน้า คุณจำวันเดือนปี
อ่ะอีก มีคาถาบอกแฟนๆไหมคะว่าแบบเอ้ยกดยังไงถึงจะเออ
อ๋อ โอ้จริงๆคาถาไม่ยากนะครับ ทุกคนตั้งนาฬิกาปลุกไว้เลยครับผมตอนเก้าโมงครึ่งก็ได้ครับ เพราะว่าเราจะกดบัตรกันในวันที่ สิบสี่ กันยายนตอน สิบ โมงที่ All Ticket นะครับ ก็อยากจะส่งกำลังใจแล้วก็ส่งมอบให้ทุกคนแล้วกันครับผมขอให้ได้ขอให้โดน ขอให้โชคเข้าข้างทุกคน แล้วก็ขอให้ทุกที่นั่งที่ทุกคนเล็งไว้นะครับ ขอให้สมหวังแล้วกันครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับ
โอเคนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ